ถ้าคุณกำลังมองหาจักรยานเสือหมอบราคาเริ่มต้น สเปคสุดคุ้มค่า ต้องนี่เลย RICHTER ACTIVE เฟรมอลูมิเนียมอลลอยน้ำหนักเบาเพียง 12 กิโลกรัม ซ่อนสายเกียร์และสายเบรก ดีไซน์สวยล้ำไม่เป็นสนิม ชุดขับเคลื่อน Shimano 14 สปีด ปรับเกียร์ไวไหลลื่น ล้ออลลอย 2 ชั้น 704 แข็งแรง ปั่นตกหลุมไม่งอ ขอบล้อสูง ตัดลม ทำความเร็วพุ่ง ระบบเบรกดิสเบรกเบรกสนิทคุมอยู่ทุกสถานการณ์ ล้อหน้า ล้อหลัง และเบาะสามารถปลดเร็วได้ง่ายๆ โดยดุมปลดเร็ว ไม่ต้องใช้เครื่องมือ
ใช้งานได้หลากหลายไม่ว่าจะปั่นไปทำงานในเมือง ออกกำลังกายในสวนสาธารณะ ปั่นไปชมวิวสะพานสุดสวยแถวบ้าน ปั่นในเส้นทางขรุขระมีหินดินทรายนิดหน่อย ปั่นขึ้นเนินสูงๆก็ไม่หวั่นนะ ปั่นลงเนินยิ่งมัน อากาศเย็นสบายสุดๆ
RICHTER ACTIVE มีทั้งหมด 4 สีด้วยกันนะครับ
สีดำ สีเทา สีฟ้า สีขาว ทั้งหมดนี้ราคา 4,900 บาทถ้วน ต่อไปเป็นรีวิวจากลูกค้าที่มารับหน้าร้าน ลูกค้าจากแก้งคร้อติดตามร้านมา 6 ปี เดินทางมา 110 กิโลเพื่อมาเลือกซื้อจักรยานที่หน้าร้าน มาถึงก็ทำการทดลองปั่นจักรยานที่เล็งไว้ ลูกค้าเลือกเป็นจักรยานไฮบริดวินฟรีดและจักรยานเสือหมอบ RICHTER ACTIVE ลูกค้าอยากได้ขากระติกน้ำเพิ่มพี่ช่างก็จัดให้เลย เสร็จแล้วก็ขอแชร์รูปลูกค้าซะหน่อย ต่อไปมาฟังสัมภาษณ์ลูกค้าที่น่ารักของเรากัน
มาจากอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิครับ ประมาณ 110 กิโลครับ คือที่ร้านเนี่ยมีให้เลือกทดสอบเยอะครับ เราก็เลยทดสอบว่ามันเหมาะกับเราไหมก็แฟนก็เหมาะกับรุ่นนี้ไฮบริดส่วนสำหรับผมก็เหมาะกับเสือหมอบตัวนี้ลองปั่นแล้วถูกใจต้องลองหลายรอบมากลองเยอะมากครับตัวนี้สำหรับผมโอเคมากครับ ดูมาเป็นน่าจะร่วม 5-6 ปีแล้วก็ติดตามมาตลอดคิดว่าสักวันหนึ่งมีโอกาสเราจะมาใช้บริการเพราะว่าเราต้องการออกกำลังกาย แนะนำดีมากแล้วเราได้ทดลองปั่นเราจะได้รู้ว่าเราเหมาะกับจักรยานประเภทไหนคือแนะนำเลยที่ร้านให้คำแนะนำดีมากครับผม
นอกจากนี้เรายังมีบริการจัดส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านอีกด้วย
ส่งไปหลายที่อาทิเช่น คุณอาทิตย์อยุธยา คุณพรนิกา สมุทรปราการ คุณจักริดนครศรีอยุธยา ก่อนการจัดส่งทางร้านทำขั้นตอนยากๆให้หมดแล้วนะครับ เหลือแต่ขั้นตอนง่ายๆให้คุณได้ทำเอง อย่างเช่น ใส่ล้อหน้า ใส่แฮนด์ ใส่บันได และใส่เบาะเท่านั้น และจะมีคลิปวิธีการประกอบแบบละเอียดให้คุณลูกค้าด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย สุดท้ายนี้ใครที่มองหาจักรยานปั่นเพื่อทำความเร็ว ปั่นสนุกๆ ปั่นระยะทางไกลๆ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลย ตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับ
สุดท้ายมาดูกันว่าลูกค้าที่ได้รับจักรยานไปแล้วต้องทำอะไรเพิ่มบ้าง
อุปกรณ์ที่จะประกอบแฮนด์นะครับเป็นหกเหลี่ยมเบอร์ 4นะครับ
เริ่มจากขันน็อตตัวประกบแฮนด์ออกมา
ดูช่วงสายนะครับ จะมาลักษณะนี้นะฮะ คล่อมไว้ครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะใส่ คุมไว้ก่อนนะครับ2ตัว โอเคครับ
ต่อไปก็หมุนแฮนด์ให้ตรงตาม mark ที่โรงงานทำไว้ แบบนี้ จากนั้นก็ขันน็อตทั้ง4มุมให้เข้าที่ได้เลย
ขั้นตอนต่อไปนะครับมือเกียร์ครับก็ L จะอยู่ ข้างบนนะครับอันนี้ทางได้นะครับทางเล็กน้อยนะแล้วก็เข้าไป แล้วก็บีบลงเลยครับบีบลงครับ
จากนั้นก็ขันน็อตให้พอตึงมือ
โอเคครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการใส่ล้อนะฮะ
เริ่มจากการใส่ปั๊มไปที่ตะเกียบ
ให้รูตรงรู
ครับแล้วก็มือหมุนเข้าก่อนครับ สัก 4-5 เกลียวนะฮะ เดียวกันครับ
เพราะว่ามันมีสองรูแบบ
ครับผม เช่นเดียวกัน แล้วก็จะใช้หกเหลี่ยมเบอร์ 5นะฮะ ตัวนี้ขันให้แน่นได้เลยครับเพราะว่าทางร้านตั้งเบรกไว้ให้แล้วครับ การใส่ล้อนะครับอันนี้ปลดเร็วครับก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับให้มันอยู่ลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สังเกตง่ายๆครับปลดเร็วข้างหลังกับข้างหน้าจะอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ปึ๊บ สปริง พอครับนี่ก็จะมาใส่ล้อแต่มันจะมีช่องระหว่างปั๊มนะครับกับผ้าเบรกนะครับจานนะครับช่วงดูนะครับ
ใส่ตะเกียบเข้าไปที่ล้อแบบนี้เลย
โอเคเข้า เราก็จะหมุนให้พอตึงนะครับแล้วก็ลองทดสอบดูการกดเร็วนะครับว่า กดแล้วมันยังหลวมหรือว่ามันแน่น ถ้ายังแน่นไม่พอก็ หมุนไปอีกสัก ครึ่งรอบนะครับแล้วก็ลองดูกดเร็วดูนะครับว่ามันล็อกได้ไหม โอเค พอตึงมือครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะมาใส่อานนะครับใส่ครับก็แค่ประมาณนี้ ตอนนี้ผมไม่ได้ล็อกนะ ผมจะมาวัดดู ให้มันได้ระดับของมันนะให้มันขนานนะครับ เข้าใจดีนะครับก็ตรงนี้ล็อกอานไว้ก่อนกันมันร่วงลงนะครับ แล้วก็จะใช้ประแจเบอร์ 13 นะครับ ขันสองข้างให้มันเท่าๆกันนะครับ โอเคครับเอาแค่ตึงมือครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเราจะใส่บันไดครับจะใช้ประแจเบอร์15ก่อนอื่นนะครับ เราจะมีปลอก L ซ้ายครับให้ลูกค้า หมุนไปด้วยมือเปล่าก่อนนะครับ เช็คเกลียวก่อนครับ โอเค ให้มันหมุนสัก 3-4 เกลียวครับแล้วค่อยขันไปครับ มาข้างหน้าครับ เอาตึงมือ พอครับข้างขวาเหมือนกันครับ ตัว R ใช้มือหมุนก่อนเหมือนเดิมครับหมุนมาข้างหน้านะครับ โอเค พอเราเห็นมันสัก3 เกลียว4 เกลียวก็เหมือนเดิมครับ ขัดมาข้างหน้า โอเคครับ
ประกอบเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้เลย RICHTER Active สีเทา